นักเทคนิคการแพทย์ดีเด่น ด้านวิชาการวิจัย ประจำปี พ.ศ. 2566 ศาสตราจารย์ ดร.นักเทคนิคการแพทย์หญิง ปรียานาถ วงศ์จันทร์ สำเร็จการศึกษาวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาเทคนิคการแพทย์ ในปี พ.ศ. 2522 และวิทยาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาเทคนิคการแพทย์ ในปี พ.ศ. 2538 จากคณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จากนั้นได้สำเร็จการศึกษาปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาชีวเคมี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในปี พ.ศ. 2545 รวมทั้งเป็นอาจารย์พิเศษและวิทยากรให้แก่หลายหน่วยงาน ได้ร่วมเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการต่างๆ ทั้งในและนอกมหาวิทยาลัย อาทิ บรรณาธิการวารสาร Journal of Associated Medical Science ซึ่งเป็นวารสารระดับนานาชาติที่อยู่ในฐานข้อมูล Scopus และกรรมการสภาเทคนิคการแพทย์ เคยร่วมเป็นนักวิจัยแลกเปลี่ยนที่สถาบัน Rensselaer Polytechnic นครนิวยอร์ก และ College of Pharmacy มหาวิทยาลัยโลวา รัฐไอโอวา ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นผู้อำนวยการแผนงานวิจัยต่างๆ หัวหน้าโครงการวิจัยจำนวนมาก ได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากหน่วยงานภาครัฐต่างๆ มากมาย มีผลงานทางด้านวิชาการที่ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการระดับชาติและนานาชาติ มากกว่า 60 รายการ มีนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์การบริการโลหิต
แอปพลิเคชัน iBlood
Transfusion
แอปพลิเคชัน iBlood
Identification
แอปพลิเคชัน iBlood
Plus ศาสตราจารย์ ดร.นักเทคนิคการแพทย์หญิง ปรียานาถ วงศ์จันทร์ เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ทางด้านวิทยาศาสตร์การบริการโลหิต มีผลงานวิจัยและนวัตกรรมในเชิงประจักษ์ เป็นที่ยอมรับและโดดเด่น โดยมีการบูรณาการองค์ความรู้ในหลายสหสาขาวิชา เพื่อศึกษาวิจัยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การบริการโลหิต ภูมิคุ้มกันวิทยาของเกล็ดเลือด ภูมิคุ้มกันโลหิตวิทยา การศึกษาเฮปาเรนซัลเฟตโปรตีโอไกลแคนชนิดต่างๆ ในตับของมนุษย์ การผลิตแอนติบอดีต่อเฮปาเรนซัลเฟตโปรตีโอไกลแคน นอกจากนี้ยังเป็นผู้เขียนและบรรณาธิการหนังสือด้านวิทยาศาสตร์การบริการโลหิตรวมทั้งสิ้น 12 เล่ม และมีสื่อการสอนด้านวิทยาศาสตร์การบริการโลหิตทางช่อง YouTube อีกด้วย ศาสตราจารย์ ดร.นักเทคนิคการแพทย์หญิง ปรียานาถ วงศ์จันทร์ เป็นผู้มีความสามารถในด้านวิชาการและวิจัย มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการประยุกต์ใช้ความรู้พื้นฐานทางเทคนิคการแพทย์ ตลอดจนความสามารถประยุกต์ความรู้ในด้านอื่นๆ เพื่อต่อยอดไปสู่วิจัยและนวัตกรรม ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ทั้งในประเทศและระดับนานาชาติ จากความตั้งมั่นและความเพียร การประกอบกิจโดยชอบในวิชาชีพเทคนิคการแพทย์ ของศาสตราจารย์ ดร.นักเทคนิคการแพทย์หญิง ปรียานาถ วงศ์จันทร์ ก่อให้เกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ นับเป็นต้นแบบของการครองตน ครองคน ครองงาน เกิดประโยชน์ต่อสังคมวงกว้างอย่างแท้จริง สมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทย ในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ เห็นสมควรมอบโล่เชิดชูเกียรตินักเทคนิคการแพทย์ดีเด่น ผู้สร้างความเข้มแข็งให้กับวิชาชีพเทคนิคการแพทย์ แก่ ศาสตราจารย์ ดร.นักเทคนิคการแพทย์หญิง ปรียานาถ วงศ์จันทร์ เพื่อเป็นเครื่องแสดงเกียรติคุณให้ปรากฏสืบไป
ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบคุณสมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะ ที่ได้มอบรางวัลสำคัญในชีวิต มันยิ่งใหญ่มากค่ะสำหรับอาจารย์ เพราะอาจารย์ไม่เคยคิดฝันหรือว่าหวังว่าจะต้องได้รับรางวัลอะไรในชีวิต ไม่ว่าจะจากการทำงานหรือจากเรื่องใด อาจารย์มีแนวทางปฏิบัติที่ตัวเองยึดมั่นเสมอเลยก็คือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่องสังคม เพื่อหวังไว้ว่าจะไม่ต้องใช้คำว่ารู้อย่างนี้ และไม่ต้องเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่เราไม่ได้ทำหรือทำลงไป